นี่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 ท่าเต้นท่าเต้น
เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวค่อยช่วยไปหัวเราะพี่แต่จะเห็นโป๊นิดหน่อย <laughs> หน่อยหน่อยนึงนี่คือบรรยากาศห้องนะคะ โล่งมาก นอนกัน4คนค่ะ เย้ นี่คุณออนนอนตอนนี้เรียกว่าเตียงสูงหน่อยนะคะเราผู้สูงอายุ
โอ้โหนั่นคนข้างๆก็สูงอายุสิคะ
<laughs> ห้องน้ำมี2ห้อง นะคะ ดีค่ะ หัวละเท่าไหร่นะ 1,200 โอเคค่ะ มีตู้เย็นเล็กๆค่ะ ตอนนี้เรียกว่ามือร้องเพลงของเรากำลังวีซิง <laughs> ตอนนี้ต้องยกให้ <laughs> นี่ผ้าม่าน แต่เปิดออกไปนี่ก็กลายเป็นวิวนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่วิวทะเลวิว เนี่ยค่ะ ก็มีระเบียงมีอะไร บรรยากาศมีฝนตก อึมครึมนิดหน่อย <laughs>
มันบอกว่ารถอะไรเค้กควันซื้อเหรียญมันอะไรเงี้ยเนาะขายเหรียญซื้ออะไรนะ